สวัสดีครับชาวราศีมีนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Channel ดูดวง by Boopaya มันจะดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีมีนหรือชาวราศีมีนสามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้นะครับจะเป็นคำพยากรณ์ในช่วงของครึ่งเดือนหลังสำหรับเดือนมกราคม 2567 นี้เป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เดี๋ยวเรามาดูไพ่กันว่าจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไรก็รับแต่พลังงานด้านบวกนะครับก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง Boopaya ด้วยนะครับสำหรับใครต้องการติดต่อดูดวงเพื่อความแม่นยำมากกว่านี้ก็สามารถแอดไลน์ ID มาได้ที่ user Boopaya 59 เขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับที่เรามาดูไพ่กันว่าจะมีแนวโน้มเช่นไรนะครับรับแต่พลังงานด้านบวกเนาะไพ่ประจำตัวของคุณเนี่ยได้เป็นไพ่2ถ้วยเลยนะครับแปลว่าความรักความสุขความหวังการเติมเต็มความรู้สึกที่มีต่อกันเนี่ยค่อนข้างดูเติมเต็มกันและกันได้ค่อนข้างดีมากๆเลยมีโอกาสที่จะมีในเรื่องของความสุขการเปิดรับเปิดใจการคุยกันมากขึ้นการให้ความสำคัญกันมากขึ้นมีความรู้สึกดีๆต่อกันมากขึ้นมี passion ในการดึงดูดของกันและกันค่อนข้างดีมากๆเลยมีโอกาสได้ในเรื่องของความสุขการสมหวังบางคนอาจจะได้ในเรื่องของ commitment ได้ด้วยเช่นกันนะครับเพราะว่ามีไพ่2ถ้วยเนี่ยมาพร้อมกับไพ่ The World เนี่ยมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จในเรื่องของความรู้สึกที่มีต่อกันแล้วก็มีโอกาสที่จะมีความเป็น successful ได้ค่อนข้างสูงเลยทีเดียวเพราะไพ่ The World เนี่ยถ้ามาพร้อมกับ2ถ้วยแปลว่ามีโอกาสที่เขากับคุณจะเป็นคนรักเป็นคู่ครองเป็นอะไรที่มีการแบบพัฒนาในหลายๆอย่างที่ สอดคล้องไปในทางเดียวกันที่ดีขึ้นเติบโตพัฒนาได้ดีขึ้นทำให้ความรักนั้นมีความสุขการสมหวังการลงตัวต่อกันและกันนะครับมีในเรื่องของความเป็นแบบ positive ระหว่างกันและกันที่ดีมากๆเลยดังนั้นเนี่ยบอกเลยว่าอะไรที่มันกำลังจะเป็นสิ่งที่ดีต่อกันก็จะค่อยๆเติบโตและพัฒนาไปควบคู่กันได้ค่อนข้างสูงเลยทีเดียวนะครับดังนั้นก็ถือว่ามีโอกาสแนวโน้มของความรู้สึกของความรักที่ดีต่อกันและยังมีไพ่ The Emperor มาพร้อมกับไพ่2ถ้วยแปลว่ามีโอกาสที่จะมีความรักความสุขการเติมเต็มกันและกันได้มีการ support การช่วยเหลือการดูแลกันและกันนะครับแต่มันก็อาจจะมีเงื่อนไขอยู่เล็กๆตรงที่ว่า The Emperor เนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างรักใครรักจริงนะครับกับในเรื่องของความสัมพันธ์แต่เขาอาจจะดูไม่ค่อยหวานไม่ค่อยสวีทมากเท่าไหร่เนาะมันก็อาจจะมีบ้างแต่ว่าในช่วงประมาณครึ่งเดือนหลังอาจจะดู เงียบๆหน่อยๆนะครับแบบแต่เขายังรักเรานะเขายังมีความมั่นคงต่อเรานะเพียงแต่ไม่ได้แสดงออกแบบ 100% เนาะเพราะว่าเขาเป็นคนค่อนข้างดูมีอีโก้ดูมีแบบเหมือนห่วงภาพลักษณ์หรือว่าอาจจะดูเหมือนกับ มีอะไรในใจที่อาจจะไม่อยากจะเปิดเผยทั้งหมดนะครับแต่จริงๆอ่ะเขาก็ยังรักเรายังมีให้ความรู้สึกดีๆ support ช่วยเหลือเราได้แต่เราก็ต้องพยายามเข้าใจในบริบทและมุมมองความรู้สึกที่มีต่อกันให้มากด้วยเช่นกันมันถึงจะมีโอกาสที่จะมีความรักความสุขกันลงตัวของกันและกันได้ค่อนข้างดีมากขึ้นนะครับในช่วงของเดือนนี้นะครับคุณอาจจะมีโอกาสมีแนวโน้มของความรักที่อาจจะดู ต้องพยายามมองการไกลสักนิดหนึ่งมีไพ่ ราชาถือไม้มาราชาถือไม้มาแปลว่าเราอาจจะต้องพยายามแบบต่อยอดพัฒนาในเรื่องของความรู้สึกที่มีต่อกันการที่เราต่อยอดการพัฒนามันคือการปรับการเรียนรู้การเข้าใจกันมันถึงจะไปในทิศทางที่ดีพอมันถึงเหมือนแบบอุ่นเครื่องติดปุ๊บมันสตาร์ทติดปุ๊บมันไปอย่างรวดเร็วมากๆเลยนะครับมีไพ่8ไม้มา8ไม้เนี่ยหมายถึงการพุ่งทะยานสู่ความสำเร็จอย่างว่องไวและรวดเร็วนะครับและไม่สามารถที่จะหยุดหลังจุดหลังมันได้เลยคือมันไปแบบไม่คือไปแบบไม่คิดชีวิตเลยนะครับมันจะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นประสบความ สำเร็จหรือมีความรักความสัมพันธ์ที่ลงตัวได้อย่างปุบปับฉับพลันมาแบบกระทันหันแล้วก็มาแบบไม่ทันตั้งเนื้อตั้งตัวเลยทีเดียวทำให้ความสัมพันธ์นั้นมันเติมเต็มกันและกันได้ค่อนข้างดีมากๆเลยนะครับแล้วใครที่มีความรู้สึกว่าความรักอาจจะยังดูเหมือนกับมันก็ดูเหมือนค่อยๆดีนะแต่มันยังดีไม่สุดหรือมันอาจจะยังดีแล้วยังไม่ได้แบบ ถึงขั้นในสิ่งที่เราแบบหวังเอาไว้ให้เราพยายามค่อยๆเป็นค่อยๆไปบางทีเราอาจจะต้องพยายามรักตัวเองให้มากกว่านี้อีก9เหรียญนะครับ9เหรียญเนี่ยมันเป็นไพ่ของการที่เราต้องรู้จัก รักตัวเองฟื้นฟูภาวะจิตใจอารมณ์ความรู้สึกที่มีต่อกันโดยการที่เราต้องหันกลับมาโฟกัสกับตัวเองมากขึ้นนะครับก็คือไพ่ใบนี้ The Hermit The Hermit เนี่ยคือไพ่ของการแบบต้องสันโดษต้องคิดต้องตัดสินใจต้องทำอะไรโดยการที่เราอาจจะต้องฟื้นฟูในเรื่องของ ภาวะจิตใจอารมณ์ความรู้สึกของเราก่อนมันถึงจะเปิดรับและเปิดกว้างได้มากกว่านี้เพราะถ้าเกิดเราเนี่ย ไม่ได้แบบ มารักตัวเองหรือใส่ใจตัวเองหรือมาฟื้นฟูตัวเองมันอาจจะทำให้ตัวเราค่อนข้างดูมี mindset มีความคิดที่อาจจะยังจมอยู่กับความรู้สึกจาก5ถ้วยอยู่นะครับมันหมายถึงว่าเราอาจจะดูยังติดค้างยังติดขัดยังมีความรู้สึกที่อาจจะยัง move on ไม่ได้กับความสัมพันธ์ในอดีตอะไรแบบนี้นะครับหรือเราอาจจะยังมีความรู้สึก ยังตกระกำอยู่กับความรู้สึกที่อาจจะดูแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะไม่กล้าเปิดใจอ่ะเราอาจจะปิดกั้นหรือไม่กล้าเปิดใจกับความรู้สึกอะไรแบบเนี้ยเนาะประมาณนั้นเราก็อาจจะต้องค่อยๆปรับและเปลี่ยนแปลงโดยการที่เราต้องเฟดตัวเองออกมาสักพักหนึ่งบางคนบอกว่าเฟดตัวเองออกมาปุ๊บเนี่ยบางคนกลัวว่าถ้าเขาเฟดออกมาแล้วเขาจะไปจากเราไหมเขาจะไม่รักเราไหมหรือเขาจะมีคนอื่นหรือเปล่าอะไรใดๆแบบนี้เป็นต้นเนาะก็อยากจะบอกว่า ต่อให้คุณไม่เฟดต่อให้คุณตามเขาตลอดเวลาอันนี้ต่อให้เขาถ้าคุณยังตามเขาตลอดเวลาถ้าเขาจะมีเขาก็มีได้ครับดังนั้นมันไม่เกี่ยวหรอกการที่เราจะเฟดออกมาแล้วเขาจะทำให้ทุกอย่างมันเปลี่ยนแปลงยิ่งเขาไปมันแปลว่า เป็น indicator ที่ดีแล้วแหละว่าโอเคเขาคงไม่ได้รักเราจริงนะแค่เรา fade ออกมานิดนึงเขาก็ไปแล้วอะแสดงว่าเขาก็คงไม่รักเราจริงไงเห็นไหมครับมันอยู่ที่ตัวเราเองยอมรับกับการตัดสินใจนั้นหรือเปล่าเนาะหรือเรายังคิดมากเรายังไม่ตกกังวลเรายังเอาอะไรบางสิ่งบางอย่างออกจากหัวของเราไม่ได้หรือเปล่านั่นคือสิ่งที่เราต้องมาทบทวนใจตัวเองดูก่อนนะครับกับในเรื่องของความสัมพันธ์หรือ relationship มากกว่านี้เพราะถ้าเกิดคุณยังตกอยู่ในความรู้สึกที่อาจจะยัง move on ไม่ได้ตัดสินใจไม่ถูกแบบอยู่ก็ยังเจ็บปวดจะไปก็ยังกลัวสูญเสียยังกอดรัดอะไรเอาไว้ในสิ่งต่างๆให้คุณค่อยๆปรับและฟื้นฟูตัวเองก่อนเราอย่าเพิ่งเร่งอย่าเพิ่งรีบบางครั้งอ่ะเราก็แค่กลัวเราก็เลยปิดกั้นกับความรู้สึกของตัวเราเองเท่านั้นเองดังนั้นเนี่ยชาวมีนลัคนามีนเนี่ย มีดาวราหูเนี่ยโคจรเข้ามากลุ่มลัคนาและมาจากภพวินาศคุณกดดันตัวเองเกินไปคุณกักขังตัวเองจนเกินไปคุณไม่ยอมปล่อยให้ตัวเองมีอิสระนะครับอาจจะไม่ได้แปลว่าเขาแต่คุณนั่นแหละอาจจะกักขังตัวเองเอาไว้กับความรู้สึกนะครับเพราะว่าอะไรเพราะดาวราหูเนี่ยมาจากภพเรือนวินาศนะครับโคจรเข้ามาทับลักของชาวมีนลัคนามีนมันอาจจะส่งผลความรู้สึกที่มีต่อตัวเองนะครับตัวเองกดดันตัวเองไม่ต้องโทษใครเลยนะครับในตามดวงชะตาบอกแบบนั้นนะหรือคุณเองอาจจะไปเก็บเล็กผสมน้อยกับความรู้สึกของคนอื่นแล้วเอามาเป็นอารมณ์มาตัดสินใจตัวเองแบบนี้ก็ได้นะครับนะมันไม่ได้แปลว่าคนอื่นเขาก็ทำเราจนขนาดนั้นหรอกมันบางทีมันอยู่ที่ตัวเราเองนี่แหละคิดและตัดสินใจที่อาจจะดูผูกติดแล้วก็จมอยู่กับความรู้สึกนะครับมากจนเกินไปนั่นคือสิ่งที่คุณต้องปล่อยวางต้องปลดปล่อยมันคุณต้องยอมรับความจริงคุณต้องใช้สติกับการคิดการตัดสินใจอีกครั้งหนึ่งนะครับเราค่อยๆไล่เรียงไปก่อนว่าเหตุการณ์มันเกิดจากอะไรและแก้ตรงไหนได้บ้างนะครับเหมือนกับเราขมวดเชือกนะครับแล้วเรา ปลดล็อกหรือสามารถคลี่ปมตรงไหนได้บ้างนะครับเนาะเราค่อยๆเป็นค่อยๆไปมีไพ่ใบนี้คือไพ่ Justice Justice เนี่ยแปลว่าต้อง balance สมดุลนะครับแล้วทุกอย่างจะค่อยๆหลุดพ้นเพราะ The World หมายถึงการหลุดพ้นหมายถึงการปล่อยวางและการเริ่มต้นใหม่ที่ดีนะครับดังนั้นก็หนักแน่นมั่นคงกับตัวเองให้มากในการที่เราจะต้องยืนหยัดให้ได้แล้วก็พยายาม ปล่อยวางให้อิสระต่อความรู้สึกที่มีต่อกันอย่าหวั่นไหวอยู่กับความรู้สึกจนเกินไปอย่าให้ความรู้สึกที่มันเป็นจิตใต้สำนึกในทาง negative เนี่ยมันครอบเราเพราะราหูกุมลักเนี่ยหลายคนเนี่ยจะเสียจริตกับความรู้สึกได้นะครับ ประมาณนั้น อันนี้เป็นวิชาโหราศาสตร์นะครับ ที่เป็นการคำพยากรณ์ ผมไม่ได้พูดเองนะ เพราะดาวราหูเนี่ยมันคือ เขาเรียกว่าโมหะจริตเนาะ เวลาโคจรทับลัคน์มันเกิดความอยากและไม่อยากนะครับ มันก็เลยทำให้ทุกอย่างแปรปรวนกับความรู้สึกที่มีต่อตัวเอง อันนี้แหละคือสิ่งที่เราต้องแก้ปมในใจ และทุกอย่างมันจะไปในทิศทางที่ดี ทั้งที่ความรักมันกำลังไปได้ดี ถ้าตัวเราเองพยายามทำทุกอย่างให้ดี แล้วทุกอย่างมันจะเติบโตและไปข้างหน้าได้อย่างเต็มประสิทธิภาพเลยสำหรับชาวมีน แล้วก็ลัคนามีน ยังมีโอกาสที่จะได้คอมมิตเมนต์ได้นะครับ ยังมีโอกาสที่จะมีความรักที่ลงตัว แล้วก็มีโอกาสเป็นคู่กันได้ ถ้าตัวเราเองพยายามเข้าใจและปล่อยวางทุกอย่างได้ อย่ายึดติดและทุกอย่างจะโอเคขึ้นสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับช่อง Boopaya ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ